ค่ะและกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เป็นกิจกรรมพิเศษมากๆของงานเกษตรภาคใต้ในปีนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราจัดอยู่ในช่วงวันแม่นั่นเองค่ะเขาก็เลยมีกิจกรรมพิเศษให้เราได้เขียนโปสการ์ดนะคะ บอกรักกับคุณแม่นะคะ โดยที่โปสการ์ดนี้ฟรีค่ะ สามารถเขียนแล้วก็ส่งได้เลยที่นี่นะคะ เป็นอย่างไรลองตามมาดูค่ะ น้องๆอยู่ข้างหลังค่ะ
อุ่นอกอ้อม
อ่ามีค่ะ นี่ค่ะ เป็นประกาศนียบัตรนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่อยากบอกแม่ว่า เอ๊ะทอยจะบอกแม่ว่ายังไงดี ตามมาดูค่ะ
รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
เสร็จแล้วนะคะ ก็เขียนจากข้างหน้านะคะ เหมือนกับเราส่งไปรษณีย์ปกติเลย
ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอน
แอบขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะก็เป็นประกาศนียบัตรของทอยเองนะคะ ที่จะบอกรักกับคุณแม่นะคะ ก็เขียนเรียบร้อยแล้วเราไปหยอดกล่องกันค่ะ
ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
นะคะก็ สนับสนุนโดยฮักกี้นั่นเอง นี่จะไปถึงคุณแม่แล้ว บ๊ายบาย คุณแม่ต้องเซอร์ไพรส์แน่เลยค่ะ
เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น